หม้อแปลงนะครับแล้วก็ สวิตชิ่ง นะครับมันมีความแตกต่างอะไรกันบ้างตัวหม้อแปลงนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับระบบหม้อแปลงนี่หนึ่งละนะครับผมจะมีความใหญ่นะครับเห็นไหมครับผมนี่เบิ่มเทิมนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเยอะนะครับผมซึ่งนะครับในการพันนะครับหม้อแปลงแต่ละครั้งนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากเอาขนาดแอมป์เท่าไหร่หรือโวลต์เท่าไหร่นี่การพันนี่ก็จะค่อนข้างเยอะแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับตามแรงดันที่จะจ่ายออกมาเลี้ยงวงจรนะครับผมในส่วน สวิตชิ่ง นะครับก็ถามว่ามันมีหม้อแปลงไหมมันก็มีนะครับผมนี่ สวิตชิ่ง ก็จะมีในส่วนของหม้อแปลงความถี่สูงนะครับตรงนี้ที่จะเข้ามาจัดการระบบนะครับผมข้อดีนะครับของ สวิตชิ่ง นะครับผมก็คือ1หลานน้ำหนักจะเบานะครับผมแล้วก็วงจรไม่ใหญ่นะครับแต่ได้ประสิทธิภาพสูงนะครับสำหรับในส่วนของ สวิตชิ่ง ได้โวลต์ที่สูงได้แอมป์ที่สูงนะครับที่ทำงานได้นะครับมาเลี้ยงวงจรนะครับแต่ถามว่า character น้ำเสียงนะครับตัวไหนดีนะครับผมก็ตัวนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับก็ขึ้นอยู่กับวงจร output นะครับในแต่ละค่ายเพราะว่าในส่วนของหม้อแปลงแล้วก็ สวิตชิ่ง นี่ทำหน้าที่คือจ่ายกระแสไฟออกมาความได้เปรียบอีกหนึ่งอย่างของ สวิตชิ่ง ก็คือในกรณีที่ไฟตกเนาะยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะครับผมแล้วก็ทำงานระบบไฟที่ต่ำได้นะครับโวลต์ที่ต่ำได้นะครับส่วนหม้อแปลงนี่ต้องให้ไฟเต็มที่ถึงจะโอเคเลยนะครับผมแล้วแต่คนชอบเลยนะครับว่าลูกค้าชอบแนวไหนสไตล์ไหนนะครับเพราะว่าไม่ต่างกันนะครับ สวิตชิ่ง แล้วก็หม้อแปลงนะครับจ่ายแรงดันไฟเหมือนกันนะครับผมครับก็ลองเลือกการใช้งานดูแล้วก็ดูสเปคนะครับว่าเราจะใช้สเปคเท่าไหร่นะครับเลือกให้ match กันกับตู้ลำโพงของเราก็แล้วกันนะครับผม